ตอนนี้ราชบุรี FC ได้เตะมุมครับ เข้าไปแล้ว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  เข้าไปแล้ว สิทธิโชคสิทธิโชคสิทธิโชค
หนึ่งต่อศูนย์หนึ่งต่อศูนย์
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามฟุตบอลมิตรผลสเตเดียมนะครับ
มีแขกรับเชิญมาด้วย
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูฟุตบอลนะครับทีมราชบุรี FC แข่งกับ
ราชันมังกร
สโมสรตำรวจนะครับนี่ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะครับเราอยู่ทางเข้านะครับ เป็นครั้งแรกของบีมแม่บีและป๊าบาสนะครับที่มาดูฟุตบอลในสนาม
ใช่ครับ
อ่า
มีแขกรับเชิญมาด้วย
อ่านุกูดมาเราด้วยนี่ผู้ติดตามเรา ไป เข้างานกัน ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้างานแล้วครับ ไอ้มาซื้อบัตรผ่านประตูตรงนี้นะครับซื้อบัตรตรงนี้ เราเข้าใน โอ้ในนี้มีเสื้อขายเต็มเลยทุกคน มาซื้อของฝากกันได้ครับห้องนี้ อ่า นี่นี่จิ้งจอกเรา ฮะ
น่าจะจิ้งจอก
เหรอ
จิ้งจอก
เด็ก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 ไม่เคยมางานเด็กไม่เคยมางาน อันนี้มังกรนะบีนะ
ใช่
พิธีกรมาแล้วครับพิธีกรครับ <laughs> ตอนนี้เราสามคนก็เปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับนี่โอ้ไหนบีมยืนที่บีมยืน
เสื้อสวยมากเลยอะ
เสื้อสวยมากเลยครับโอ้โห
เนี่ยครับ
สปอนเซอร์ของเราคือใครครับเสื้อตัวเนี้ย
ยูโร
ยูโรโอ้โหกินทุกวันเนี่ยบอกเขาด้วยเรากินทุกวัน
กินทุกวัน
นี่เครื่องดื่ม
อ่ากินทุกวัน
กินจนอ้วน
ตาช้างด้วย
อ่าเครื่องดื่มตาช้างด้วยครับเครื่องดื่มตาช้างโอ้ อ่าครับขอบคุณครับ
ครับ ร้านข้างหน้านะของโปรดยูโร
บอกเลยนะคะ
กินเป็นประจำ
นุ
สปอนเซอร์ของงานนะครับยูโรและน้ำดื่ม
น้ำดื่มตาช้าง
ใช่
คุณนุกคุณยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับกินเลยครับอ่าถือให้ดีด้วยสปอนเซอร์ถือให้ดีด้วยอ่าให้เห็นโลโก้ยี่ห้ออ่า
กินเลยครับ ระหว่างรอครับเขามีของว่างให้เราด้วย
<laughs> อุ้ย จะกินทีเดียวให้มันหมดเลยไง
ใช่ครับ ได้แม่หยิบน้ำให้
งานเริ่มแล้วครับพิม นักเตะโปลิศเทโรมาถึงแล้วครับ ตอนนี้เขาแจกฟุตบอลครับแจกฟุตบอล เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปในห้องดูบอล ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องก็อ่า ก็จะเป็นห้อง วี ไอ พี นะครับแล้วก็ออกไปข้างนอกได้ คุณนุกูลเปิดให้ผมหน่อยผมจะออกไปถ่ายบรรยากาศ นี่ก็เป็นสนามฟุตบอลของทีมราชบุรี FC ครับผม
ราชันมัง
บรรยากาศสนามฟุตบอล สุดยอดไปเลย อะไรของคุณ
ลงไปเตะบอล
คุณไม่ใช่นักฟุตบอลแค่เขาฮัดชิวคุณก็ล้มแล้วคุณจะลงไปทำไม
น้องอยาก น้องอยากลงไปเตะ ตอนนี้ครับราชบุรี FC เตะไปที่โพลิสนะครับตอนนี้เข้าประตูแล้วครับโอ้โหหนึ่งต่อศูนย์
ไหนนักบอลลงมาแล้วเหรอยังไม่มีนักบอลเลยจะก็คนเดียวคุณภาคอะไรคุณภาคอะไร
นำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์
สวัสดีครับผมนักข่าวช่องห้านะครับเดี๋ยวตอนนี้ฟุตบอลกำลังจะเตะแล้วเดี๋ยวผมต้องไปทำหน้าที่เป็นตากล้องก่อนนะครับ ปีนก่อนครับ กล้องอยู่นี่ครับกล้องผมอยู่นี่ครับตอนนี้ผมลงมานั่งพักก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าฟุตบอลเตะผมจะขึ้นไปทำงานนะครับ
ผมวิ่งไปปกป้องก่อน
ถือขึ้นไปสักก็ ป๋าทำเล่นไม่อยากปีนจริงเดี๋ยวตก โอ้ตอนนี้ฉีดน้ำแล้วครับ น้ำแรงมากครับ โอ้ น้ำพุ่งแรงมาก โอ้ไกลอะ
ทีมกู้ภัย
ฉีดแบบไม่ให้ร้อนเปล่าใครรู้บ้าง
ป้าอยู่ไหนอ่ะ
อาจจะแบบลดความร้อนของสนาม สนามอาจจะแบบแบบร้อน ยังไงโอ้โหโอ้โหวิ่ง ใส่ลุงใส่ลุง
ตอนนี้ทีมโปลิศเทโรก็ลงมาวอร์มแล้วนะครับ ตากล้องตัวจริงมาแล้วครับ นี่ตอนนี้ราชบุรี FC ก็ลงไปวอร์มด้วยนะครับ เสื้อสีทองนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้เขาเตรียมพร้อมที่จะเชียร์แล้วเขาไปตุนของกินมาแล้วครับโอ้โห มีทั้งลูกชิ้นขนมกรอบๆ เอาแล้วครับตอนนี้ลงสนามนะครับ โอ้โหตอนนี้กองเชียร์ราชบุรี FC ดังกึกก้องครับ อ่ะเริ่มเกมแล้วครับ ราชบุรี FC ฝั่งซ้ายเสื้อส้มนะครับโปลิศเทโรเสื้อสีขาวครับ ยิง มังปังไง
สายโมงนะเราเนี่ย
เอาละครับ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 หลุดไปแล้วเข้าไปแล้วไอ้ นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว
กู้ภัย
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์สำคัญครับ นักเตะทั้งสองฝ่ายลงไปนอนทั้งคู่ครับแม่บีบอกว่ายกขาสูงครับ
ส่วนน้องบีมบอกว่าเส้นยึด
ทีมไหนยกขาสูงแม่บี ตำรวจเหรออ๋อ อ๋อครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากรรมการจะให้ใบอะไรครับหรือว่าไม่ตั้งใจหรือไม่เจตนาเอากรรมการจะให้ใบอะไรครับกรรมการจะให้ใบอะไร
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
เขาต้องไปให้ใบต่อหน้านักเตะอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับให้เขารับทราบนะครับ ไปแล้วเรียกมาแล้วครับกรรมการเรียกมาแล้วครับ ใบแดงครับใบแดง ใบแดงครับต้องออกจากสนามนะครับเท่ากับว่าผู้เล่นน้อยไปกว่าอีกฝั่งหนึ่งหนึ่งคนนะครับ
ทีมเราจะดีใจทำไมอ่ะ
อ้าวเราก็ได้เปรียบไงเราแบบว่าผู้เล่นเยอะกว่า
ใช่เล่นเยอะกว่าหนึ่งคนได้เปรียบ
แล้วแล้วทีมตำรวจเขาก็แบบเอาไงดี
เอาไงดีเดี๋ยวเขาปรับแผนใหม่ เติมพลังเติมพลัง <laughs> มันมามันมามันมาอ่า
ต้องไปดูลี
ตอนนี้รีซอร์วอร์มแล้วครับวอร์มแล้วครับอาจจะต้องเปลี่ยนลงไปเล่นนะครับ วอร์มร่างกายแล้วครับวอร์มร่างกายแล้วครับปรับแผนปรับแผน <laughs> บีมบีมบีม <laughs> นี่คุณทำอะไรคุณเชิดสิงโต
เดี๋ยวจะปีนจะปีน
เอาแล้วครับจังหวะนี้ โยนบอลเข้าไปแล้วมองเข้าไปปังเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยติดเดียว เอาครับฟรีคิกลูกนี้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไอ้เซฟได้เซฟได้ไอ้ยังไงยังไงยังไง ยังไง เอาครับลำเลียงบอลไม่ลำเลียงบอลไม่โยนเข้าไปโยนเข้าไป ยิงยิงไอ้ โอเคตอนนี้จบครึ่งแรกครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับแต่ผู้เล่นฝั่งราชบุรี FC มีมากกว่าหนึ่งคนนะครับ
ดูไก่เต้นระบำ
อ๋อพบกับการแสดงโชว์ขั้นเวลาครึ่งแรกครับระบำไก่
เวียนหัว
เอาใบแดงครับ
ทีมไทย
ราชบุรี FC ได้ใบแดงครับจังหวะเมื่อกี้ไม่มี replay ด้วย ตอนนี้ผู้เล่นเท่ากันแล้วครับตอนนี้ตอนนี้ราชบุรี FC ได้เตะมุมครับ เข้าไปแล้ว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  เข้าไป แล้ว สิทธิโชคสิทธิโชคสิทธิโชค
หนึ่งต่อศูนย์หนึ่งต่อศูนย์
ใช่ เออ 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 เออเออ เฮ้ย เสมอครับเสมอ อ๋อล้ำหน้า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 ครับล้ำหน้าล้ำหน้า ล้ำหน้า ไลแมนแจ้งว่าล้ำหน้าครับไลแมนบอกล้ำหน้า ยังไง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  เสมอแล้วครับ ตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับใกล้จะหมดเวลาแล้วเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับไม่เป็นไรแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มครับ ไม่เป็นไรกีฬามีแพ้มีชนะมีเสมออ่า
รอบหน้ามาดูใหม่
ก่อนกลับบ้านครับซื้อตุ๊กตาครับ อันไหนครับคุณจะเอาอันไหน
อันนี้
อ่ามังกรมังกร
มันเหมือนกันทุกตัวไม่ใช่เหรอ
อ่ะดูหน้าตาเอาตัวที่ชอบ
อันนี้
อืมอืมอืมอ่าไปจ่ายเงินไปจ่ายเงิน
ลายแบบนี้นะ
อะไรครับอะไรครับโอ้โหคุณซื้อแมสคุณจะใส่เลยเหรอโอ้โห นี่นี่นี่ we still stand อ่ะ ไปตุ๊กตาแกะที่บ้านนะ
เอาแกะถือไปเลย
แกะถือเลยเหรออ่าโห
อ่าเดี๋ยวมันแบบไม่เต็มสูบ
เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับ
ใช่ครับ
โอเค วันนี้มาเชียร์บอลราชบุรี FC เตะกับสโมสรตำรวจสนุกมากมายเสียงแหบเลย เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย